สวัสดีเพื่อนๆครับ สักครู่นะครับผม
ไม่อะไร ไม่อะไร
อ่ะ
ไม่อะไร
ไป
ไม่อะไร ไม่อะไร
ล้างได้พัก
ไม่อะไร
ยากเลย
คุณจะไม่อะไรกับฉัน
โอเคครับ สวัสดีครับ เห็นไหมนี่
ล้างแล้วเปล่าครับ
ฉันไม่เล่นกับเธอแล้ว
สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ เข้ามาครับ เข้ามาครับ ยินดีต้อนรับครับ
เนื้อไม่ได้แซ่บเลยฮะ
เชื่อป่ะ
อืม
หวานเนี่ยได้มีดนะมีดไม่ใช่เรื่องมีดนะนะ
ปีไป
เอานี้ก็ได้
ไปซี
กินมือเลย
สวัสดีเพื่อนๆนะครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อยากกินตังเลย
เข้ามาเบิ้งหน่อยไหมเข้ามาเบิ้งหน่อยไหม
เอามันประเด็กกับเบิร์ด
ว้าว
สุดยอดเลยชิมไหมน้ำจิ้มน่ะสุดยอดเลย
อุ่น
อืม
เดี๋ยวก็มี
แต่แหละพักแน่เดี๋ยวล้างมันไหม
เยอะ กำลังล้างอยู่
ใส่ผ้าน้ำมาเลย ใส่ผ้าน้ำมาเลยผ้าขาวนะ
กำลังล้างอยู่
สบายดี สบายดี พี่น้อง
เสียงดังพูด
อยู่กับก้าวบาวผู้ไทยวันนี้นะ
มาบุเต้สตูดิโอ
บาวผู้ไทยกับสาวเขมร ล้างแล้วบอเซล
ไหน
สดสด เฮ้ยเดี๋ยวกูเฮ็ดเองนะ มึงอย่าซอนะกูซอเองนะ
โอเคครับโอเค โอเคโอเคโอเค
เรื่องซอยไว้ใจกูเรื่องซอยนะ ใครเข้ามาแล้วก็รอเพื่อนก่อนนะครับ
ใครเข้ามาแล้วก็รีบออกไปใช่
รอเพื่อนก่อนนะครับผม เพื่อนสดนะครับผม ซอยจุสดๆนะครับ แบบเล่าแท้ๆเด้อ สบายดีหนึ่งคน สบายดี แสดงความเห็นเข้ามา ไผ่เบิ้งอยู่ แสดงความเห็นเข้ามา อย่าเบิ้งซื้อๆเบิ้งกับพิมพ์ความเห็นเข้ามา ที่เห็นแบบใด ซอยสดๆพี่น้องมื้อนี้นะสดๆเลย สาวเขมรบ่สวัสดีครับ คุณปริศนา คุณปริศนานะครับผม
ไม่ได้
มามา นี่ครับเพื่อนๆ ซอยจุสดๆ
ล้างด้วยเฮ้ยข้างในเลยมาล้างมาเฮ้ยให้น้ำล้างก่อน
เดี๋ยวไม่หรือว่า
เอามาได้ล้างอยู่บ่นี่นะ
โทรหาไม่ดีเบิ่งฮะ
ใคร
มาได้ล้างบ่
เธอเองเลยแหละ
ตายแล้วเสียงเสียง
เอาล้างได้ใส่ล้าง ล้างเลย
เขาบอกว่าน้ำมัน
เนี่ย
สั่งมาแล้ว
สั่งให้
มันจะกินเกงโหลเลย
กินนี่เลย
เก้าทีละเก้า
กินแล้วไป
อะ วาง ค่ะ
ใกล้ติดเข้าแล้ว
มาตับพร้อมซอยแล้วตับ
กินตับบ่
ล้าง เอาเสือให้มาใส่คืนจึงเลิกเลิกเบิ่งนี้เสือ
มากินตับ ตับล้างบ่
เดี๋ยวข้าว
เสือคอย เฮ้ย เชื่อเฮาบ่ เออ
ทั่วนี่ไม่ได้ซื้อมาเฮ้ย
อืม
โอ้หมอนี่ทั่วขาดไปขาดมาแล้ว
ยังเงินเบิร์ดเลยเซล
ไลฟ์สดมันมีโฆษณาด้วยเหรอวะ
นี่แหละ
เจ็บใจหมอนี่ไปซื้อทั่วมาให้เลยฮัลโหลอะไร
มีเปล่าล่ะ
คาดโทษได้ยังไงหมอ
เพื่อนๆครับ สดๆนะครับ
ทำในโลก
สวัสดีครับแสดงความเห็นกันเข้ามานะครับผม
ได้ได้
โอ้เขามาเอง
ซอยจุ
ซอยจุเล็กนะครับผม
บอก
มาเด้อพี่น้องเด้อ
เรากำลังเคลียร์กับเมียอยู่ว่าตอนนี้เมียไม่อยากมา
ซอยจุแซ่บๆเด้อ
มามาพี่น้องสุดยอดแซ่บอีหลี เฮ้ยตับซอยตะวันได้ไหม ตะวันตะวัน
ได้ครับได้ครับ ล้างก่อนนะครับล้างตับก่อน ล้างตับไปละ
โอ้คาสโลกันยังไง
มาออกมาทำไมคนหิวกับไปพังแม่ของน้ำของในเขาน่ะเรื่องเปิดปากว่า
เป็นเครื่องในนะครับเพื่อน
ล้างมาแล้วอ่ะ
สุดยอดครับ แซ่บอีหลี
ไปตำแจ่วเองมันยังบ่บังโน่นมึงดู
โอ้
ตับสดๆนะครับ
หนูก็ลืมไปเลยแบบตอนแรกหนูไม่คิดว่าต้องมา report ทั้งวันไงหนูคิดว่าประชุมแป๊บเดียวเองนี่นี่ดูนี่
มาเพชรด้วยไง เพชรห้ามมันเทมาตำกองงอมันนี่ค่ะสิ
มีมาแปลงอยู่ประมาณบ่เฮ้ยผู้เจ้ามีอยู่ประมาณนี้
เอา
แปลงเลยซอย
เออเออนั่นแหละหนูไม่รู้หนูก็นึก
มันมีมันระเบิดแล้ว
กินกันมา
หนูก็นึกว่าหนูก็นึกว่าเขาจะประชุมแบบว่าเหมือนบ่ายโมงประชุมเนี้ยหนูก็หนูถึงเวลานั่นพอดีไงเวลาพักพอดีไง
เปิดเทียนแล้วตามตัวเลย ดูจะลืมไปคาดเลยไฟดำ
ไม่รู้ว่าต้องประชุมทั้งวันแบบนี้ไงเออ เออ
ตอนนี้ง่ายจริง
โดนบ่นแน่เลย
ตักข้าว
เออทำไงอ่ะโดนด่าแล้ว
เอามาเทเห็นไหมค่ะมาเทเทแล้วก็ตำแจ่วแน่
ฉันบ่นออกมาทุกวัน
เผ็ดนั่นแหละ
โอ้ครับของแน่ปานนั้นบ่
เอาบวง
กองเขานักเรียนแต่ว่า
อืม ไม่เหมือนเหมือนอาทิตย์อาทิตย์นู่นอะอาทิตย์ก่อนที่ว่า
ตำใส่ประเด็กตอนนี้บอก
เออ
ฮะเด็กตอน
ที่อาอาทิตย์ก่อนนู้นอะอาทิตย์ก่อนที่ว่าหนูสลับวันหยุดหนูแจ้งแค่ล่วงหน้าไงก็เลยไม่โดนด่า
ตำเชิญ ถูกถูกโบ้
ถ้ามีเฟซมีเรามีอยู่บ่
แต่ว่าอาทิตย์นี้เลยโดนแน่เลย หนูเข้าใจผิดไงหนูเข้าใจหนูเข้าใจว่าหนูเข้าใจว่าประชุมแบบแป๊บเดียวไงแล้วทีนี้
เรากำลังคุยกันกับเมีย กินเบิดจะหน่อยแล้วก็มา
เพิ่งมาเห็น
ตำราเรา
เออ
อืมให้เราได้แล้ว
แล้วก็เห็น
ซอยซอยสิก่อนจะมา
ก็เห็นพี่พี่พี่อ๋อ
ภาษาก็
เซลครับ
เพิ่งมาเห็นพี่ติ๋วที่ว่าพี่ติ๋วถามมาตอนโมง
ซอยผม
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่
นะเมื่อวานแล้วที่ว่าพี่ติ๋วถามว่า
อาปากเซลมานี่ขยับมาขยับมานี่
ต้องเลิกต้องเลิกสิบโมง
ปากกาอะไรให้
อาปากเซลเออ
สิบ ต้องออกจากห้างสิบโมง
เสียวนะ
เดี๋ยวเพื่อนครับ
ไหมเอ๊ะ ก็ประชุมแบบดีพอยเหมือนเราไปนู่นเลยเหรออะไรประมาณนี้หนู
ยานแต่ยาน
สดๆนะครับ
ก็เลยถามพี่กิตไงหนูยัง
ตามเทปดีกว่า
อ่ะอ่ะเพื่อนนะ
ถามพี่กิตเลยหนูว่าหนูไม่รู้
ไม่น่ากลัว น่ากลัวน่ากลัว
เออไอ้นั้นหนูไม่รู้จริงๆนะพี่หนูนึกว่าเขาประชุมแบบโน้นว่าไปเลย
ภาษาคนตีแรก นั่นแหละมันที่
ผมว่า
โดนด่าไม่อยากโดนด่า
เสื้อนี่น้องเพชรนะใช่ไหม
ที่ มันที่ให้มากครับมีดบัตร้
โอ
ก็จะนั่น
มืออุ่นเลย
เออพอโดน
ยานแล้ว
อ่ะ
ไม่ลาย
น้อยจังกิน
เออ
เหนียวหมา
หนู
ตับหวาน
เพราะว่าพอโดนด่าแล้วมันเสียเซลล์ในการทำงานอ่ะมันรู้สึกไม่ดี
อืม
ตับหวานเนี่ย
อะทีเนี้ย
ซอยสิ ซอย
เออเด็ดนะ
เออได้รู้ไงมันเป็นแรกไง
โอ้ย
เตรียมรับมืออีกแล้วพรุ่งนี้ โอ้ ขี้เกียจโดนบ่น
มันเมาเนี่ยกินแช่กันเลย
ขนาดวันนั้นขอออกไปส่งของแป๊บนึงก็ไม่ได้โดนด่า
โอ้ย
ไอ้ดูขายเลยโทรศัพท์ว่าหนู
ครับสดๆครับเพื่อน
ซอยเอง
ขายของได้พอดีก็เลยเอาไปส่งเฟดเฟดข้างร้านเราอ่ะเออ
หิวนี่
หวานนี่เนาะเนื้อเนาะ
อืม
ยอดเลยสดๆเลยแต่มันนก
หนูคือไม่ถ้าบ่ายแล้วคือบ่ายเขาของมันไม่ได้นั้นไงไม่ได้ส่งด่วนแล้ว ของไปแป๊บเดียวเองพูดถึงนะพี่พอนะ ห้างเรายังออกไปได้เลยแป๊บห้านาทีสิบนาทีเองไปไม่ถึงห้านาทีด้วยซ้ำโอ้
ไปนะ
ก็แต่ร้านคนเรามันต้องมีน้ำใจนิดหน่อยก็ได้
อาน้ำปรุงเอง
ขอบ่นหน่อยเถอะเหนื่อยเหมือนกันบางที
ปรุงแล้วเด้เราเสิร์ฟแล้วก็นุ่งก็
ตกแม่งเอาเลย
บางทีก็เยอะเกิน
เออ
ก็ไม่เคยบ้านไม่เคยต่ำ
ใส่มันก็ใส่มะนาวหน่อยนึง
บอมไม่ใช่
ไม่แซ่บแล้วเนี่ยนี่
ใส่มะนาวหมดแทบเลย
เออตำเจียวใส่มะนาวหน่อยหนึ่ง
เจ้าเนาะ
เจ้าใส่กินกับเนื้อใส่มะนาวหมดได้ได้
เจียวจับ
บ่ได้กิน
อืม
อืม นี่ เอาอันนั้นดิ แค้นใจดิ
ซอยนี้ให้ได้ไหมหมอเฮ้ยซอยให้ได้ไหมนี่
แค้นใจ
ใจเย็นเซลล์ใจเย็นนะ
มาเห็นชิมมึงแล้วหมอ
ไอ้พวกมีดนี้
ไม่ไปเลยๆนะโอ้ยแบตสิเบิร์ดเลยเอาสายชาร์จมาเซฟมันนะ
ก็เห็นตั้งแต่วันนั้นเลยที่พี่พรขายนั่นผิดไปแกยังว่าเลย
เอาสายชาร์จมาเซฟมันแน่ลากลากปลั๊กไฟเซฟมัน
ไปบี้
ลูกไม้นะมึงอย่าใส่กู
ไปเอาหมูหิวข้าวนี่
นี่เอา
เอา
ที่เราเอาไปให้กับบ้านอาม่าไงจำได้ไหม
เสร็จแล้วนะนะ
สีซอยอันนี้ไปเอามาซอยเอง
ล่ะ
บอกนะไปนะ
ไปเอามีดอันนี้ หิวข้าวอยู่ไว้ห้วย
เออ
อยู่ใส่ปะปั๊บ
โอ้
เอาอันนี้บอก
อืม เอาเบิร์ด เอามา จะเอาโบงไหมอีนายนะเอาโบง
โอ้สุดยอดเลยนะ
เฮ้ย โบง แต่ไม่เห็นเพิ่น
ใช่ปะ
อ่าได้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 
เออเออ ตอแหลไปแล้วนะ
เฮ้ยสายชาติตัวอยู่ใช่
มาต่อแต่ได้พี่หน่อยมา
เออเออ
สายชาติอยู่ไหนวะ
เออเออ
มา
อืมอืม
มันเป็นคนกินแน่กินตูคือเขาไม่ได้เลยกินแน่กินตูเขาไม่ได้เลย
อ๋อ เออเออ โจ๊ดโจ๊ดไอ้ไอ้โจ๊ดอะไม่มีปัญหา
อืม
เจียวหอย
หรอก แต่คือแบบอยากให้เขาแบบพอเขาฟังแล้วอยากให้เขาเข้าใจอะไม่ใช่แบบ
ไปจับมีดนี้
ไม่เอา
เสื้อแล้วบ่เกินเลยนะ
พอฟังแล้วก็เออเออเออใส่อารมณ์กับเราอะ
เอามีดให้ มีดสีดำ จับมีดสีดำให้แม่
อืม
ไม่ใช่ตัวนี้
สายชาติมาไหม
มันเละเลย
มาแต่จ้ามานะ
คุณโรดคุณโรดโดนใส่ประพักหอมซอยลง
เออ บอกว่าเขาประชุมทั้งบริษัทนะ
รับก็เอานะแม่
เอาเลย
มึงเฮ็ดนะไอ้เบิร์ดผู้เฮ็ดนะมึงเฮ็ดบ่แซ่บดอก
โอ้ย
อ๋อไม่ไปแล้ว
ได้เอ็ดกินพอดีฮะ
เออ
เดี๋ยวผู้เฮ็ด
ใช่เพราะมันเป็นบริษัทนะถ้าเขาโทรถามบริษัทมันก็จริงอะเขาไม่ได้โกหกนะ
เอาไปนี่หมดศีลกูนะ
ยังบ่กินหลายนี่ก็น่า
บอกว่าคนช่วยบ่ทัน
ใจเย็นนะเซียว
ว่าคนมันยากมันเนาะ
ใจเลยใจเย็นนะไลฟ์สดไปเลยนี่นะ ตามสเต็ปแม่เซียวเหมือนกัน
เออ
ตามสเต็ปเป็นได้มาให้ อืม
ได้ได้
เอาอันนี้พร้อมเด้อ
เออเออ
จักหน่อยหนึง
โอ้ยแสดงมันก็เก่งดิ
ก่อนแซ่บเด้อ
สี่สิบห้านะโอเคตั้งนาฬิกาปลุกเลย เผื่อเข้างานแล้วมันลืม
อืมถาซอย
เดี๋ยวมันเลยเวลาอีกไม่ได้ เออเออเออ ใช่ใช่ใช่
บ่ได้เข้ากล้องกับหมู่เลย
เออเออเออจะพยายามเด้อ
ฉันก็ไม่ใส่ฉันจะใส่ข้าวคั่ว
แปดโมงครึ่งอะโทรดูก่อนว่ามีคนรับไหม
พี่ก็ไม่ใช่
ใช่ไหม
โอ้ตาย
เออ
อย่าไปไกลๆนะเจ็บเพกูข้างมันเลย
อืม
เสียดายเนาะโอ้
เจ็บใจเนี่ย
อืมอืม
ของแซ่บหมดแล้วมันจะแซ่บเลยผมมีเพนนะ
อ่า มันไม่ได้เยอะกินมันมันขมเลย
แอปกดอยู่
เลือดเลยค่ะ
มันเพมันไม่ได้ขมเลยเพมันเทสไฮโน่ได้
มันจะขม
อืม
เออรสชาติมันฮะแล้วนี่ตัวขมเนี่ยเราเสียมันขม
รสชาติมันโน่ได้ บีแล้วให้ขมเพมันไม่ได้ขมยังเม็ดบอก
ขมกันนะแหละ
บอกขม
ไอ้สองคนนี้
เหม็น
ดีอยู่นะเขาก็โอเคอยู่นะเขาก็ขยันมันเป็นหนูคิดว่าเขาน่าจะอยู่ได้
โอ้
สวัสดีเพื่อนๆครับสวัสดีหนึ่งคนครับผมสวัสดีครับ
แต่เขาก็มีบ่นนั่นแหละเขาบอกจะทนได้ถึงสามเดือนไหม
มาครับผมกินเนื้อสดๆด้วยกันครับผมมาเด้อมาเด้อ
คือเขาอยู่ทุกวันไง
คนลาวคนไทยมาเด้อ
ไม่อยากไม่อยาก ใช่
เป็นตาย่านแท้เขาอะ
เออเออ แต่พอพูดถึงทุกวันไงพี่เข้าใจปะหนูก็ต้องกดดันมันว่า
นี่คันแทนานะครับคันแทนาสดๆนะครับ ซิเลอร์นี่นาไปได้ไหม
แล้วทีนี้วันนั้นวันนั้นเขาดันไปเจอไอ้
เลยพอเลย
เอา
นั่นไงเขากินข้าวในร้านใช่ปะ
ไปมามา หลาย
แล้วทีนี้
ลืมใส่น้ำปลา
คนเยอะ
เขาเขาชอบกินข้าวในร้าน
หลายคนเยอะได้มือจะกินกับมึงพอดี
เขาแนะนำแนะนำแล้ว
ทีนี้จะได้หัวเงาดาว
แนะนำแล้วทีนี้เขาบอกวันนั้นอะวันนั้นเราอยู่คนเดียวหรือเปล่าไม่รู้แหละก็คือไม่
เราดี หัวสีนั่นเลย
ยังมันช่วยมาท่านมันช่วยกันลีลา
ได้ออกมาข้างนอก แล้วทีเนี้ยกินข้าวหมดไปกินแค่สิบห้านาที
ใจสิขาดตายเลยลีลา
ใจเย็นๆนะเซล
เองวะ โดนเรียกสิบห้านาที
คันหน้ามันเคยกินบ่คันหน้านะ
แกก็บอกเล่าให้หนูฟังแล้วทีนี้แล้วทีนี้พอวันนั้นวันนั้นหนู
เฮ้ย
สุดยอดเลยนะคันหน้านะ
ไปใช่ปะ
ยามล้างขาสองมือแต่แตกเลย
พอหนูไปปุ๊บ พี่พี่คนนั้นแกก็บอกว่า วันนี้พี่จะไปกินข้างนอกแล้ววะ
ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเซลต้องรีบนะ ใส่บักโอ๊ตอ่ะ
สงสารหนูบอกหนูก็เลยบอกแกว่า
โต๊ะฮับมาเลย
ดีแล้วพี่ไปกินข้างนอกแล้วกินเร็วหน่อยเอ้ยกินนานหน่อยนู่นนั่นก็บอกมันไปแล้ว แล้วพอเขาเห็น
เซล
พอแม่เขาเห็นว่าเราคุยถูกคอกันอะไรเงี้ยแม่เขาก็เลยบอกว่า
นี่ พอแล้วฮะหมดแล้วมันฉีดบ้านป้า
บัวบ้านนะเสือพวกนี้นะ
ไม่ต้องคุยกันเยอะไม่ให้คุยกันเยอะ
อ่ะปากเซลนี่งามนะขยับมาขยับมาขยับมาอีกขยับมาอีก
เดี๋ยวจะทะเลาะกันนู่นนี่นั่น
ไม่หมดใส่น้ำจิ้ม
พี่
ขยับ
จิ้ม
แกก็
มาอีก
ก่อนดิ
งงงมึนๆอะไรก็
เออ
ต่างแก้วซ้ายเลยเว้ย
ไม่รู้
หมดแล้วจิ้มมาแล้ว
โอ้
นี่เห็ดเป็นตะเบ็ดบาดเลย
เออแกบอกว่าเดี๋ยวทะเลาะเดี๋ยวทะเลาะกันแกแกคิดได้ไงวะก็คุยกันเยอะจะ
นะ
อันจะมา
ทะเลาะกัน
สุดยอดนะครับสุดยอด
เพนะต้มเพแล้วก็มาอัน
แกคิดว่าพอเราคุยกันเยอะแล้วเราจะนินทาเขาอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
มานั่นก็ไว้ สักครึ่งชั่วโมงนะ
ได้ได้ปะนะ
อืม
อืม
พี่ก็อยู่มาพี่ก็รู้แหละว่าเขาเป็นยังไง
พักฟันไหมเสียพักนะ พักแพ้วก็มีนะมึงเนี่ยนะ
ใช่ใช่ ไอ้ไอ้เรื่องทำอย่างอื่นไม่ได้ทำอะไรผิดหรอกพี่ก็แค่นี้ก็เรื่องนั่นธรรมดาจริง
คันมักทั่วนะหายเลยมันจะหาย
มันอะไรตักหน้าวะฮะออกไปเลยนี่ ตามสบาย
ไป
อืม เขาใครมารับส่วนมาก
เราไม่ใช่ขี้ข้าบอกมันนั้น
นั่นเลย
ออกไปเลย
มันเป็นแล้วนั่น
สมัยนี้ไหมฮะ
เออ ไม่ก็รู้อยู่นะหน้าร้านเราก็เราไม่คุยกันเลย หนูไม่ได้คุยอะไรกับพี่กันเลยนะเขาเขาก็บอกไม่ได้คุยอะไรหนูก็ไม่คุยแล้ว หนูก็เออว่าพี่ add ไลน์บอกเขียนไลน์บอกพี่ก็ว่า
นี่เอานี่ช่อยนี่ให้ไอ้นานมาเนี่ย ที่โยนลงเลยเหรอ
พี่มันบ่นเรื่องคุยกันนะแก
เฮ้ย
บอตัวนี้
ก็กลับมาจากกินข้าวแกก็ไม่ได้ไม่ได้คุยอะไรกับหนูก็ยิ้มกันแค่
เออนี่ไว้เออโอ้แต่ก็ได้
ไปบอส
นั้นแหละก็ไม่ได้คุยไม่ได้พูดอะไร ก็คุยกันตามตามภาษาจริง เออ
ร่นนะฮะ ทั้งร่นนะ
เออ พี่วันนั้นวันนั้นตรงกับวันที่พี่จอยมามาช่วยด้วยวันนี้ไง
น้ำเช็คก็บ่ได้บ่อันเครื่องมัน
วันนั้นถ้าพี่จอยแกมาช่วยด้วยพอดีอยู่กันสามคนมันก็จะ
หัวจนหอดจนฮักตายแต่หอดห้าโมงก็หอดแล้ว
มีเรื่องเมาส์มอยบ้างอะนะคิดถึงกันซ่าน
อืมแค่นี้แหละแซ่บเลย
สวัสดีเพื่อนครับผ้าคีริ้วหัวทองครับ
อันนี้มันยังเหม็นอันนี้มันยังมีกินกิน
ปลาคีริ้วเซล
เออเออมันคุยกัน
โอ้เนื้อเนาะเนาะ
อืม
ไม่ได้
นี่บอลนี่ตกข้าวนี่ออกแล้ว
เออเออ พี่เราอยู่โรงเรียน
หน่อยเดียวไหม สีน้อยนะ
ใช่ คือมันมันมัน
เอามีดไม่ได้เซลใบนึงเซลมารับ
ว่าไงพี่พี่
มีดบอกคมมันซอยบ่แซ่บได้
พี่จูดพี่อะไรนั้นแกเพิ่งมาได้วันเดียววันกี่วันวะ
ใช้มีดนะครับ
ส่ง สองสาม
มา
พี่จูดปะ
นั่งดีๆเซลนั่งดีๆนั่งนี่เฮานะเข้าหน้ากล้องนะเฮานะ
ไอ้สองคนนั้น
เออกินมาที่ฝีมือมีเห็ดมาก
เออ มาไม่ถึงเจ็ดวันไม่น่าไปเลย
นี่วันชุกกัน
กินได้หมด
ไม่ไหว เซลล์เพิ่งเอาเสื้อมาให้วันนั้นวันอังคารแล้วแบบ
จ้างมาแล้วมึง หาเงินของนี้
หนูกลับมาอีกทีพี่ก็ไปแล้วไม่มาแล้ว หนูอยู่คนเดียวเลยวันนั้นอะ เหนื่อยจิ๊บอืมอยู่คนเดียวโคตรเหนื่อย
อ๋อ มาใหม่ตัวเล็กง่าย เอาไปท่ามันราคาเท่าไหร่
อืม แต่ว่าพี่พี่คนนั้นมาอยู่แกก็แกก็ช่วยไงเราก็ไม่เหนื่อยเท่าไหร่เนาะแกอยู่
แบบ
มีตัวช่วยยกลังนมลังอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่เหนื่อยพี่
ซอย ต้นหอมผักซี่มาโรยๆแน่เสียงเลย
แต่ถ้าเหมือนย้ายลังนมคนเดียวโคตรเหนื่อยนะกว่าจะขึ้นกว่าจะนั่งกว่าจะลงโอ๊ย
ไปไป ไม่ยังไงนี่วะ
ไปต้นหอม
ต้นหอมมาเบิดซื้อมาสองเส้น
ฮะ
เออ
เปิดเลย
ห้าง
มวยสองเส้นเนาะ
ห้างห้างเราใส่ห่างห้างเราใส่รถคงรถเข็นเข็นไปอันนี้ต้องยกข้างนั้นขึ้นทั้งข้างล่างข้างบน
ว่า
ภาคไปหมอหายอยู่สิฝากไป
หืม
ใช่คือหนูไม่เคยอยู่ร้านค้าแบบนี้เลยนะต้องมาอยู่แบบต้องปรับตัวเยอะดีนะดีนะที่ว่าพี่ตอนที่ว่าเดือน
ต้นหอมแล้วมันกินแซ่บ
สวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีครับแสดงความเห็นเข้ามาได้นะครับ
แรกพี่มาอยู่เป็นเพื่อน ถ้าเหมือนพี่ทิ้งหนูเลยหนูอาจจะไปแล้วก็ได้เหมือนนี้
อันนี้เป็นวิถีแบบ เราแท้ๆเด้อ
ใช่จะเหมือน
ขยับไม่เซลขยับไม่ขยับมา
เออ ทำไมหนู
โยนแช่ลงไป
เออเออ ตามน้ำเขาอะ
ไม่ปุ๊บ ได้แล้ว ไปละ
เออ
กินน้
เออเออเออ
พี่โยกินข้าว มาแจ้วค่ะนะ
เออเอาแบบไหนดีเออเออ
เนี่ยเจียว
เบียร์พับมือเลยยำมือเลย
คือของแกคือแกเป็นใหญ่ไงแกต้องแกต้องปล่อยปล่อยเขาเป็นใหญ่ไง
พา
ตัวอยากครับเหรอ
อืม
พี่หยกมา
มา
อยากครับ
ทำกลาง
เฮ้ยแต่
ครับยังมามามาพูด
แต่ว่า เออแต่ว่าวันนั้นอ่ะพี่พี่
ทำไม
บอ
พี่วันที่ว่า
คม
บ่ได้มีเลย
วันที่หนูไปวันนั้นอ่ะแล้ว
พักมันนี่เลย
กาด
พี่จู๊ดแกออกไปโดยไม่บอกแม่นะวันนั้นอ่ะ
ประกาศคม ตะวัวละผ้า ปักสื่อ
คือก่อนหน้าหนูไปอ่ะเหมือนวันพฤหัสอ่ะพี่จู๊ดแกไปใช่ไหมแล้ววันศุกร์หนูไปอ่ะพี่จู๊ดก็เขาหายไปเลย
กินบอกกัดผม
แล้วเขาก็ไม่ไปเลยเหมือนความรู้สึกแม่เขาคงจะรู้สึกว่า
ไปแล้วยิงเอาเอง
เฮ้ยกลัวหนูจะหนีคนหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ยวันนั้นอะเขาทำดีกับหนูมากเลยนะวันศุกร์อ่ะ
อืม
เขาไม่ใช้หนูไปทำอะไรเล
ไม่กูเชยบ่เป็นงูนะใช่
ยใช่เขาไม่ใช้หนูไปทำอะไรเลยรู้ไหมเขาก็ออกมาช่วยหนูขายของนู่นนี่นั่นใช่เขาไม่เขาไม่ได้ใช้หนูต้องไปดับนู่นดับนี่เช็ดนั่นเช็ดนี่นะ
จับมันเป็นแบบนี้เนาะ เขาพริกควรจำเป็น
แต่พอเขาได้แอดพอร์ตคนใหม่มาพอเขาได้พนักงานเพิ่มมาอีกคนหนึ่งอ่ะเขาใช้แบบเหมือนกับหมา
อืม
ไม่ใช่แม่บ้านนะบอกไปล้างห้องน้ำ
เออ
เมื่อเช้าเลยเนาะ
ก็คือตอนอยู่คนเดียวอ่ะแม่เขาดีมากเลยนะเขาเขาไม่ใช้หนูเลยนะเขาแบบ เขาก็พูดดีกับหนูนู่นนี่นั่น
มาด้วยจ้า
ไม่มีคำหยาบเลยนะพี่คนนั้นอ่ะเขาไม่พูดหยาบเลย
ไม่มีใครดูแล้วเว้ย ถ่ายวิดีโอดีกว่า
เออเดี๋ยวอยู่ไปเราก็รู้เองนะ
แซ่บคัก
อาทิตย์หนึ่งสองวัน
เหมือนก็กินผู้เดียวก็เคยกินเลย
ทนไป
อ๋อ
บ้าน
เนี่ยใจเรา
ได้เลย
พี่นีเหรอพี่นีแกก็เสมอต้นเสมอปลายนะหนูว่า
โอ้ดแดงเห็นแล้วกินเลยที่นี่นะ
พี่นีพี่นีหนูถ้าเท่าที่หนูมองที่หนูเห็นนะนะหนูไม่ได้อยู่นานหนูไม่รู้หรอกว่ายังไงแต่หนูว่าแกแกเป็นคนที่ว่า
อันก็ เห็นกัน <laughs> สำลาตรงปอย
แบบเสมอต้นอะเหมือนกับว่าแกก่อนเป็นคนยังไงก็เป็นคนแกไม่มีอะไรหรอกแกก็คุยคุยคุยแต่เดี๋ยวนี้แกไม่ค่อยเข้าร้านนะพี่นี
เจ๊ไม่ก็ ทำบ่เป็นทำแบบนี้ ล้าง
ทำบ่เป็นเหรอ
อะ
แซ่บเลย
เพราะว่า พี่สาวเหรอพี่สาวก็ปกตินะแกไม่ค่อยมายุ่งอะไรกับเราหรอกพี่สาวพี่เดียนะแกอยู่ข้างล่างนี่มากกว่า
บอกมามาลูก
กับเดี๋ยวนี้แกกับแกเดี๋ยวนี้ อืมเดี๋ยวนี้คนของเขาออนไลน์ขายดีมากเลยนะช่วงเนี้ยคือหนูต้องไปช่วยเขาหยิบคงหยิบของอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าบางอันเราก็ยังไม่ค่อยรู้ไง
กินโชยนะกิน
อืม
เหมือนพวกขวดนมขวดนมอะไรแบบเนี้ยหนูยังไม่ได้เรียนรู้อืม
อาป้าอาป้าให้มันเห็นกล้องนะเซล อาป้าใส่
ก็เริ่มเริ่มทำไป
ไปตายใช่ไหม
แต่พี่สาวเขาก็สอนงานอยู่
มาลงไป
ไอตีไอตีมันอยู่ในข้างล่างมันช่วยแพ็คของข้างล่างมันไม่ค่อยได้ขึ้นมาข้างบนหรอกเดี๋ยวนี้ พี่ขนาดไอ้นั่นขนาดพี่ไผ่ยังไม่ค่อยเห็นหน้าเลยพี่พี่ ไม่ค่อยเห็นหน้าพี่ไผ่ เออใช่รู้มากจะตาย เออสังเกตรู้เพแล้ว
เดี๋ยวเราไปซอยคาเคียงเซล
อืม
เคียงเลยแล้วมันแซ่บ
เออเออเออ ตอนเนี้ยหนักๆเราทั้งนั้นเลยต้องไปยกนมยกนม เออเออแล้ววันวันนั้นวันนั้นใช่แล้ววันนั้นนะพี่พี่บอลเออ ใช่ทำอะไรเย็นแล้ววันนั้นก็เวลา เวลาไม่มีอะไรทำก็หยิบลงมาใช่ไหมหนูว่าพี่ไผ่หนูช่วยเติมไหมโอ้ไม่เป็นไรพี่ทำเองพี่ทำเองกูก็ปล่อยให้ทำเลยกูก็ไม่ทำแล้วแหละวันนั้นยกนมเหมือนกันเขาแบบเขาอยากให้ทำเร็วๆแบบยกปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอะนะแล้วเราก็อยากแบบเออยกเรื่อยๆของเราเราก็ทำเรื่อยๆเขาบอกไม่ไม่ทำเองทำเองหนูก็เดินหนีเลยหนูบอกทำเลยหนูไปเลยนะ
แปลกเนาะคนเฮาเนาะ
อืม
ไม่ใช่เขาจะสร้างเขาจะสร้างภาพว่าเขาเก่งไงมาสร้าง
ผมมั้ นี่นะคะ
เออเขาใช่เออแล้วเขาก็จะบอกเฮ้ยต้องเอาอันนี้ออกก่อนแล้วต้องเอาอันนั้นคือบางทีมึงไม่ต้องสั่งกูก็ได้กูก็มีสมอง
อร่อย
ถอยหลังไปเอง
กูก็รู้ว่าเรื่องแค่นั้นอ่ะโอ้
อืม
เออ
เออเออเขาก็จะมาบอกมาบอกเขาจะไม่ค่อยคุยกับหนูนะเพราะหนูจะชอบว่าเขาตรงๆหนูเนี่ยหนูบอกหนูรู้แล้วหนูทำแล้วหนูนั่นแล้วหนูก็พูดอย่างนี้เลยนะบอก
งามเลย
หนูอ่ะบ้าเหมือนกันเลย
เอางาม กินตับสุกนะคะ
ก็พยายามสุดๆพยายามใจเย็นพยายามบอกเลยใจเย็น
ตับสุก
รับสุกพี่น้องเอ้ย
ไว้ใจเย็นไว้ใจเย็นไว้
รับดิบกับนี่ บ่ดีก็หน่อยเนาะ
เออ สู้
เวลาบ้านเมืองไกล
มันก็หาตอนนี้มันก็หายแล้วมาบังมัน
ๆอืมเออหนูก็เข้าใจว่าเขาใช่
มันไปตั้งมา
ไอเราเราก็อยู่เราก็ไม่ได้ว่าจะเป็นคนขี้เกียจอะไรนะพี่พร
มันเป็นหาน่ะ ตัดมัน
เรื่องเข้าไปนะ
อืม
รองเท้าเข้าไป
เฮ้ยทำไม
เออ เออ เออเราเราก็ไม่ได้อยู่กับเขากี่แอป
เดี๋ยว ใส่บอกแพ้วนะแม่เสียวแซ่บนะ
ก็ไวอยู่นะ อืม
ไปอยู่ครับ
เนี่ย
เสียตาเลย
มีผู้ดูมีผู้เบิ้งนะ
หืม
มีคนเบิ้งนะ
คนดู
ส้มอะไรอย่างเงี้ย
อัดวิดีโอดีกว่า
เขาจะวันที่เท่าไหร่นะสิบสองป่ะเห็นเขาว่า
สวัสดีหนึ่งคนดูนะครับ
นะก็ลงวิดีโอไว้นี่ก็ได้ไลฟ์สดไปนำบันทึกเป็นวิดีโอได้นำนะ
หนึ่งสามสิบสองกุมภาเนาะ
ยกกินละ
หืม เดี๋ยวเข้าหัวเข้าเลย
อืม
เดี๋ยว
เป็นข้าวเหมือนเลย
เออ
บุกคนนะคะ คือมันหุ่น
ตามน้ำเสียว
อืมอืมอืม
ผัดแบบ
เพราะว่าเป็นความนับถือ
มันมันหุ่น
เต็มปากนะฮะ
ใช่ไหมของร้าน
ยอดแล้วนั่นแหละ
แต่ร้านเขาก็ขายดีจริงๆแหละ
ใจกันนะ
ถ้าไปกินกับแม่นั้นไม่ได้ซื้อมันจะมาแต่งมาโทษ
ว่าแล้ว
อืม
ซื้อมาแล้วกิน แบบน้อยซื้อมันจะพัก
เออ
มันหุ่นละ มันหุ่น
อ่ะวิดีโอดีกว่าสู
เออเออ
ไปไป
อืม
เดี๋ยวจะพาจะพาเป็นเมื่อได้เนื้อเมื่อได้
เออ
เอายิบต้นเดียวยันทั้งกินเหมือน อยู่จ้องก็ได้ค่ะทำ
เออถ้าแป้งแป้งเจ๊เช็คจะต๊อกก็เหมือนกันก็อยู่สารป้า
เอาสิเลยบันทึกเลย
ไปที่เลยกับยานทั้งกิน ยันกินอาหารมีปุ่ม
ยังไม่ได้นับเลย